โอ้ครับผมนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาถึงเตะจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ เรามาถึงเตะผักป้อนเดียวเราที่ทำกับข้าวแล้วครับวันนี้เรามีไก่สองตัว แต่เราไม่มีตู้เย็น มาแลกกันเลยว่าเราอิตาปัดพลื้อกัน โอ้โหนี่ไก่ผมแล้วไก่ นี่ครับไก่สองตัว เดี๋ยวใจเรามาชมวิธีทำตู้เย็นของเรากันว่าที่ทำปัดพลื้อนะครับ มาพบกันเลยครับ นี่ครับเรามาเจอเทหม้อต้มที่สุดในภูมิภาคภูมิทัศน์ภูมิเทศตรงนี้ครับ คือว่าหน้าเทเล่งนี้แห้งตรงนี้คือว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้ว นี่ก็คือมาดูกันว่าที่เราขุดตรงไหน ตรงนี้อ้อ
Nice.
ตึงตำ ตึงก็
นี่ครับวิธีทำก็คือเราท่าก่อนครับ อ้าวเปลี่ยนคนคุ้นครับ
สวัสดีครับมาตึงลงเป็ดก็จ่ายกุดลุ่มหลานี่เลยตากุดได้นิดเดียวเลยตอนนี้ มาตึงก็จ่ายก็กุดหลาลุ่มหลานี่ไอ้ยาเต็งจัง
Nice.
Wow.
ตอนนี้ก็เนื้อเป็ดได้แล้วไหม
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
พอไหมตอนนี้
พอแล้ว
นี่ไอ้การทำตู้เย็นธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันว่าทำปืนเลยนะครับนี่ก็คือลุ่มนะครับผม
Wow.
ไปรับชมเลยครับผม
Nice.
ทีนี้เราก็ไปตัด ใบกล้วยครับ เอาไปนี่วะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไปคือ
เอาใบกล้วยครับ
ต่อไปกล้วย
รองก้นครับ
รองดินเพื่อ ไม่ให้ไก่หรือว่าภาชนะที่เราใส่ไปโดนดินเตือดินข้าวไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เรารองก้นครับที่ดินเละ
Wow.
รองให้หน้า
น้ำแกงได้ไหม
ผมน้ำแกงครับ
บนน้ำแกงถ้าไม่มีน้ำแกงก็ได้แต่ใส่ไป
ถ้าไม่มีน้ำแกงก็ เราไปซื้อป่ะ แต่นี่พอดีน้ำแกงมีอยู่แล้ว
โอเค
เราก็ใส่เลย แล้วก็
ทีนี้ก็
เรามีน้ำแกงอยู่แล้วเราก็ไปเอาน้ำแกง
ได้ครับโอเคครับน้ำแกงนะครับ
น้ำแกงได้แล้วครับน้ำแกงเราก็
Nice.
เราทีนี้ก็ครับ ได้
เป็นนะครับราคาความเย็นไหม โอเคจากนั้นก็ทีนี้เราก็จะกรอบ
รบครับ
Wow.
โอเคครับตัวเย็นเป็นเด็ดเซ็ตชิ้นอันเรียบร้อยนะครับ โยได้ประมาณ10 วันครับ
โอเคครับผม10 วันเดี๋ยวเราคอยมาเปิดดูตอนเราทำว่ามันยังสดอยู่เลยไหม
โอเคครับนี่เราไว้สักประมาณพรุ่งนี้เช้าเราก็มาทำ โอเคครับผม
อ๋อเราแป๊ะตอนไหนอ่ะ
อ๋อนี่มาเตรียมกล้องครับผม
ไอ้เรือเตก
เตะลูกไปแบะไม้มาเนี่ย
โอ้ ไปกันเลยเดี๋ยว
ไปกัน
โอ้ทำไรนี่
นี่
Wow.
เดี๋ยวจะไปเปิดตัวเย็น
โอเคตู้เย็นที่ต้มตอนเช้านะ
ใช่
ไปเราไปดูกันว่าตู้เย็น
ไป
ไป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  อ๋อนี่นะครับตู้เย็นที่ว่าร่วงเป็ด
มาเลยตัวเย็น
ตู้เด็ดตู้เย็นนี่นะ เป็นปื้อบัง
นี่อันตู้ได้เด็ดกัน
โอ้
อันตู้ได้เด็ด
ว้าว แล้วนี่ตู้เย็นเหมือนปื้อบัง
เลยครับเลยดีๆครับเลยดี
ร้อนมากๆครับตอนนี้ เดี๋ยวเราแกล้งเพื่อนดูเราแกล้งก่อนเลย เราแกล้งอยู่อ่ะ โอ้ฟิตเป็นห้องฟิตเลยครับ
ๆ
นี่ อ๋อ
มาเลยครับผม
สุดยอดครับลงเป็ดพลาดเลย ความคิดดิ
เดี๋ยวเราจะมาเป็นอังโก้เราเด็กนั่งเรื่องอังโก้เลยอันนี้
ต่อนะครับโอเคมารอชมลูกเป็ดกันนะครับผม
โอ้โหร้อนร้อน ร้อน
ได้ไหม
ทีนี้โรไก่ย่างครับผม